เจาะลึกนะครับรายละเอียดที่แตกต่างออกไปนะครับของอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับกับเนื้อหาส่วนมังงะนะครับว่ามีจุดไหนน่าสนใจบ้างมีจุดแตกต่างบางจุดนะครับและส่วนที่อนิเมะเพิ่มเติมขึ้นมาบางจุดนั้นนะครับถือว่าทำได้ดีเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า กันนะครับก็เป็นการพูดคุยกันนะครับว่าเจาะแล้วกันว่ามีส่วนไหนที่แตกต่างจากส่วนของมังงะจุดไหนดีบ้างนะครับที่มีการเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับตอนนี้สำหรับทุกคนนั้นนะครับที่รับชมอนิเมะในตอนนี้แล้วนะครับก็มาพูดคุยมาเมาท์มอยกันได้เลยและเหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าก็สำหรับอนิเมะวันพีชนะครับในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับโดยเนื้อเรื่องทั้งตอนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยก็คือจะเป็นการย้อนอดีตพลเรือเอกของกองทัพเรืออย่างอาโอคินะครับหรือชื่อจริงๆเนี่ยก็คือคุซันนะครับว่าเขานั้นนะครับมาเป็นลูกเรือนะครับของหนวดดำได้อย่างไรนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยย้อนกลับไปก่อนที่จะมีตอนเนี่ยมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับสรุปแล้วเนี่ยทางด้านของคุซันนั้นเป็นลูกเรือของหนวดดำหรือเป็นเพียงแค่พันธมิตรเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับก็หลังจากนี้จะรู้แล้วว่าทางด้านของคุซันนั้นเป็นหนึ่งในลูกเรือของหนวดดำนะครับก็คือเป็นกัปตันคนยักษ์คนหนึ่งเลยล่ะของกลุ่มโจรสลัดนี้ด้วยส่วนอนิเมะนั้นมีฉากเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ฉากนี้ผมชมเลยนะครับเพราะว่าเป็นการขยายความนะครับให้ทุกคนนั้นได้เห็นนะครับที่ดีมากๆเลยคือเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ซันฮวนวูฟนั้นถูกทางด้านของคุซันนั้นแช่เป็นน้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็หนวดดำนั้นเข้าไปมีเรื่องซึ่งในมังงะเนี่ยทางด้านคุซันก็พูดตอบกลับมากับหนวดดำแหละครับว่าเขานั้นอารมณ์ไม่ดีใช่ไหม feel แบบจิตใจแตกสลายแล้วก็ภาพนั้นก็จะถูกตัดไปที่หนวดดำแล้วก็ทางด้านของคุซันนั้นพูดคุยกันอย่างเฮฮาเลยนะครับซึ่งเอาจริงแล้วมันออกแนวห้วนๆเหมือนกันนะครับว่าไอ้ตอนแรกเหมือนจะมีเรื่องปั๊บแล้วก็มาขำมาฮากันเลยแต่ในส่วนอนิเมะนั้นผมชอบนะช็อตนี้นะครับเป็นการอธิบายเพิ่มเติมได้ดีคือถ้าส่วนมังงะนั้นหนวดดำนะครับมาแบบติ่มๆเลยนะครับเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาเจอคุซันนะครับที่กำลังกินน้ำเก๊กฮวยบูดอยู่แต่นะครับในส่วนของอนิเมะนั้นนะครับมันจะเพิ่มความโหดนะครับให้กับหนวดดำแต่ผมว่ามันเหมาะนะก็คือให้หนวดดำนั้นใช้ฮาคิเกราะนะครับแล้วก็พังประตูเข้ามาเลยนะครับซึ่งช็อตนี้ผมชมทีมอนิเมะนะว่าทำดีมากๆแล้วก็หนวดดำนั้นพูดจายั่วยุนะครับทางด้านของคุซันนะครับ feel แบบว่าเนี่ยที่เจ็บช้ำกระดองใจแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฝีมือนะครับของอาคาอินุใช่ไหมซึ่งในส่วนของมังงะจะไม่ได้มีจุดนี้นะจุดนี้จะเป็นการพูดนะครับตอนที่กินเก๊กฮวยบูดนะครับเฮฮากันแล้วนะครับและนะครับมันจะมีฉากที่หนวดดำนั้นกำลังชาร์จพลังเลยจะใช้นะครับพลังผลยามิยามิผลแห่งความมืดโจมตีเข้าใส่ส่วนทางด้านของคุซันนั้นนะครับก็กำลังใช้พลังผลปีศาจของตัวเองนะครับใช้น้ำแข็งนี่แหละในการโจมตี ซึ่งไอเนี่ยผมว่ามันทำดีนะเพราะว่าเราได้เห็นไงว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีการต่อสู้มีการทะเลาะกันก่อนสองคนนี้ก่อนที่จะมาฮาปาจิงโกะนะครับกินเก๊กฮวยบูดด้วยกันหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าทางด้านของหนวดดำนั้นก็กำลังนะครับกงเก๊กฮวยบูดนะครับกับทางด้านของคุซันใช่ไหมซึ่งเนื้อหาส่วนนี้นะครับก็แทบไม่ได้แตกต่างจากมังงะเลยนะครับเหมือนกันแทบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีช็อตที่ไอ้เจ้าลาฟิตนั้นเนี่ยก็คือพยายามพูดนะครับกระซิบกระซาบนะครับกับหนวดดำว่าให้จัดการนะครับคุซันเลยเพื่อแย่งชิงพลังผลปีศาจมาหลังจากนั้นคุซันก็ระเบิดเป็นโกโก้คลันเลยนะครับก็คือทำการแช่แข็ง ลูกเรือกลุ่มหนวดดำนะครับหลายคนเลยนะครับซึ่งช็อตนี้เนี่ยถ้าสำหรับผมนะอ่ะโดยส่วนตัวนะมังงะนั้นสื่ออารมณ์ได้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในแง่นะครับของสีหน้าตัวละครนะครับหรือนะครับฉากโดยรวมนะครับผมว่าเนี่ยมันดูมีความซีเรียสตึงกว่านะครับแต่อนิเมะนั้นมันจะเป็นอีก mood tone หนึ่งนะครับแต่นะครับไม่ใช่ว่าแย่นะแต่เป็น mood tone นะครับที่แตกต่างออกไปอันนี้แล้วแต่รสนิยมเลยนะครับถ้าสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะชอบส่วนนี้ในมังงะมากกว่าส่วนอนิเมะนั้นนะครับอาจจะชอบไอ้เรื่องนะเอฟเฟกต์ละกันนะครับที่เออมันยังดูแบบว่ามีความเป็นเยือกแข็งมีความเป็นน้ำแข็งนะครับของคูซันที่ถือว่าทำได้ดีเลยหรือฉากที่หนวดดำนั้นนะครับพยายามพูดชักจูงนะครับในตัวของคูซันนะครับว่ามาเป็นลูกเรือของเขาเถอะอันนี้ผมว่าส่วนอนิเมะก็ทำได้ดีนะครับทำให้เราแบบเข้าถึงเลยแหละครับว่าไอ้ช็อตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องนะครับที่เขาใส่เข้ามาหรือนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนั้นอ่าตรงเนี้ยบรรยากาศมันทำให้แบบว่ามีความเร้ามากขึ้นเมื่อนะครับเป็นฉากนี้ที่ทางด้านของหนวดดำนั้นพยายามชักจูงนะครับในตัวของคูซันและหลังจากนั้นก็เป็นฉากที่อนิเมะนั้นมีการเสริมขึ้นมานะครับก็คือเป็นฉาก flashback ละกันนะครับทางด้านของคูซันนั้นนึกถึงอดีตทั้งหมดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก่อนที่เขานั้นจะตัดสินใจในการเข้ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำอันนี้ผมว่าก็ทำได้ดีนะครับเป็นการย้อน flashback นะครับอดีตก็จริงแต่ไม่ได้เว่นเวอร์นะครับมาอย่างบางเรื่องโอ้โหเรียกได้ว่าเดี๋ยวพออย่างเงี้ยแม่งนะครับย้อน flashback นะครับไปครึ่งตอนแล้วเว่นเวอร์มากๆแต่นี่คือตัดเป็นภาพฉับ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 นะครับให้เราได้เห็นแบบเออมันเนื้อเรื่องของคูซันประมาณนี้นะแบบเร็วนะครับแล้วก็สะดวกทันใจในการที่เรานั้นนะครับสามารถสรุปได้นะครับเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นแล้วก็เป็นฉากต่อไปนะครับเป็นฉากที่คูซันนั้นเผชิญหน้ากับกราฟแล้วส่วนอันนี้นะครับสำหรับผมนะอ่ะผมยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าวันพีชช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่วาโนะมาถึงตอนนี้เนี่ยคือผู้กำกับเนี่ยผมเคยพูดไปนานแล้วว่าเป็นคนเดียวนะครับกับเคยกำกับนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์มันเลยทำให้มันจะมีหลายฉากมากเลยนะครับของวันพีชนั้นเนี่ยไอช็อตชาร์จพลังช็อตแบบโจมตีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกับดราก้อนบอลมากๆเลยนะครับซึ่งถามผมโดยส่วนตัวนะผมไม่ได้ชอบนะเพราะจริงๆแล้วมันค่อนข้างไม่ตรงละกันในส่วนของมังงะค่อนข้างมากเลยแต่โอเคนะครับจะบ่นไปก็เท่านั้นนะครับเพราะมันมีตั้งแต่วาโนะแล้วถ้าดูในแง่มุมนะครับความบันเทิงสำหรับผมก็โอเคนะครับมันบันเทิงดีเพราะว่าเราก็ได้เห็นนะครับโอ้โหพลังแบบเวอร์วังอลังการอย่างฉากนะครับที่เป็นการต่อสู้กันนะครับซึ่งผมชอบมุมกล้องนะครับที่พยายามจะซูมและการซูมเข้าซูมออกนะครับโชว์การชาร์จพลังการร่ายมือนะครับของคูซันคือมันดูมีมิติดีดูมีอะไรดีแล้วกันนะครับถ้าเทียบเท่ากับมังงะเพราะว่ามังงะมันจะไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมเราก็จะไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรตรงนี้มากมายแต่พอเป็นอนิเมะปั๊บเนี่ยเราจะได้เห็นรายละเอียดตรงนี้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของคูซันหรือปูกราฟนะครับที่ชาร์จพลังเดินมายั้งกับซูเปอร์ไซย่าคือเหมือนเป็นการดวลกันนะครับในแง่ตัวต่อตัวเอฟเฟกต์ต่างๆนั้นอาจถือว่าสวยนะครับแล้วก็จะมีฉากที่คูซันนั้นพยายามโจมตีใส่กราฟเราก็จะได้เห็นนะครับถึงความแข็งแกร่งของกราฟนะครับซึ่งถือว่าอนิเมะนั้นนะครับทำได้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆเลยเราได้เห็นเลยแหละครับว่าความสามารถของกราฟนั้นในฐานะวีรบุรุษกองทัพเรือนั้นโคตรเทพเลยหรือฉากที่กราฟนั้นวิ่งไปต่อยนะครับน้ำแข็งของคูซันอันนี้ผมชอบนะดูว่ากราฟนั้นนะครับโอ้โหมีความเร็วและความแข็งแกร่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฉากนะครับที่เป็นการเพิ่มเติมมาจากส่วนของอนิเมะเพราะว่าในส่วนของมังงะนั้นเนี่ยมันจะเป็นฉากที่ทางด้านของกราฟนั้นพุ่งไปรวบนะครับในการจับนะครับในตัวของคุซันเลยนะครับเพื่อทำการโจมตีนะครับแล้วก็ใช้ท่าบลูโฮ โจมตีซัดคุซันนะครับลงไปจมกับพื้นนะครับซึ่งในส่วนของอนิเมะนั้นทำได้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆอ่ะจุดนี้เราก็ต้องยอมรับถ้าในแง่ความบันเทิงนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหพลังแม่งเหมือนแบบไม่ใช่หมัดอะ feel แบบยิงพลังไปแบบนั้นเลยนะครับซึ่งก็ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเออทำมานะครับได้ยิ่งใหญ่ดีดูเพื่อความบันเทิงถือว่าจัดเต็มเลยล่ะสำหรับช็อตนี้แล้วก็มันจะมีช็อตที่เพิ่มเติมมาละกันนะครับที่ทางด้านของอนิเมะนั้นใส่มาคือตอนที่กราฟต่อยนะครับทางด้านของคุซันลงไปใช่ไหมด้วยท่าบลูโฮโดยในตอนนั้นนะครับจะเห็นเป็นหน้าของกราฟเนี่ยเศร้านะครับที่ต้องต่อยในตัวของคุซันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของอนิเมะนั้นก็แอบ spoil นะเพราะว่านะครับในส่วนมังงะตอนนี้เราจะยังไม่รู้นะว่าว่ากราฟนั้นเป็นอะไรกับคุซันที่แท้จริงซึ่งผมก็จะไม่ spoil ทุกคนละกันนะครับแต่เป็นว่าเป็นการ spoil ละกันถึงความห่วงใยที่กราฟนั้นนะครับมีต่อทางด้านของคุซันนะครับว่าเออมันยังมีความห่วงใยอยู่นะและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่สถานการณ์ของหนวดดำนะครับก็แน่นอนว่านะครับลอนั้นเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับพ่ายแพ้ต่อหนวดดำเสียเรือเสียลูกน้องไปนะครับจนหนวดดำพูดดูถูกแล้วครับว่าแกนั้นจะเรียกว่าเป็นโจรสลัดไม่ได้แล้วแต่ช็อตหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือช็อตที่เจ้าเบโปนั้นพยายามช่วยเหลือทางด้านของลอใช่ไหมโดยการเป็นร่างซูลองนะครับบอกเลยนะครับว่าในส่วนของมังงะนั้นดูไม่ค่อยแบบน่ากลัวสักเท่าไหร่เออมันดูแบบใหญ่นะแต่อนิเมะนั้นนะครับโคตรน่ากลัวเลยนะครับตอนที่ร่างซูลองนะครับของเบโปนั้นพุ่งมานะครับเพื่อจัดการหนวดดำเพราะว่าต้องการช่วยเหลือในตัวของลอนะครับอันนี้ผมยอมรับเลยนะว่าอนิเมะทำโคตรดีเลยโคตรน่ากลัวและช็อตที่เบโปนั้นนะครับพยายามนะครับลากตัวลอนั้นหนีนะครับและเบโปก็มีน้ำตานะครับ feel แบบว่านะครับมันต้องหนีต้องทิ้งทุกคนนะครับเพื่อความอยู่รอดของกัปตันตนเองนะครับช็อตเนี้ยผมแอบน้ำตาซึมนะเพราะว่ามันเศร้านะคือทางด้านของเบโปนั้นก็ไม่อยากทำแบบนี้แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับกัปตันของตนเองนั้นก็จะไม่รอดอีกทั้งต้องทิ้งเพื่อนไว้ด้านหลังนะครับทั้งที่ใจจริงก็ไม่ได้อยากจะทิ้งนะครับแต่ทำทั้งหมดนี้เพื่อให้ลอในฐานะที่เป็นกัปตันสามารถรอดชีวิตได้และเดี๋ยวไปช่วยเหลือคนอื่นในภายหลังนะครับแล้วก็ช็อตสุดท้ายไอ้จริงช็อตเนี้ยผมลืมไปเลยนะครับว่าลอนั้นเนี่ยก็คือทิ้งหมวกเอาไว้จะเรียกว่าทิ้งหรือเปล่าเป็นว่าไม่สามารถเอาหมวกของตัวเองกลับมาได้คือหมวกในตอนนี้นะครับก็อยู่ที่พื้นก็ไม่รู้ว่าหนวดดำจะเก็บให้หรือเปล่านะก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับอนิเมะวันพีซนะครับในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า เป็นหนึ่งตอนเลยสำหรับผมนะครบรสเลยนะครับการย้อนอดีตของคู่ซันการต่อสู้ของคู่ซันการต่อสู้ของหนวดดำถือว่าในตอนนี้นะครับทีมงานอนิเมะทำได้ดีเลยนะครับเก็บรายละเอียดดีนะครับมีช็อตที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่ไม่ได้กระทบกับเนื้อเรื่องอะไรมากมายแต่ทำให้เราได้เห็นนะครับเนื้อเรื่องที่ประติดประต่อกันนะครับแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในการต่อสู้นั้นถือว่าจัดเต็มเลยละสำหรับตอนนี้นะครับก็คือทำดีเลยนะครับแนะนำให้ไปชมกันนะในตอนนี้ถามว่าให้คะแนนให้เท่าไหร่ผมก็ให้ยากนะเพราะว่านะครับเราก็อยู่ที่เกณฑ์เนาะว่าจะให้แบบเรื่องความชอบความสนุกของมันหรือนะครับจะเป็นเกณฑ์นะครับว่าความเหมือนนะครับของมังงะอนิเมะนะครับแต่สำหรับผมนั้นผมให้แปดคะแนนครึ่งได้เลยนะครับคืองานดีเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับรับชมสนุกเพลินเลยนะครับแนะนำให้ไปดูกันนะครับทุกคนคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ